<laughs> ตกใจเอ้า พอขึ้นมาคนอื่นเขาลงไปนู่นหมดเลย ปองปอนดูดผ้าโชกุนอยู่ตรงนู้นครับ พอขึ้นมาคนอื่นลงหมดเลยลูก ตอนแรกแม่เอาโชกุนกับปองปอนไว้ในห้องก่อน พอแม่มา ปุ๊บแม่ก็เอาข้าวต้มมาทีหลังพอมาถึงปุ๊บ จัดการคนอื่น <laughs> ลงไปนอนข้างล่างกันหมดเลย เพราะว่าเขาจะดีด เขาจะเล่นหางตัวเองอ่ะเล่นไป อ่ะเล่นหางตัวเองไป อ่ะเล่นเล่นไปเล่นหางตัวเองเลย เล่นอีกไหม อีกไหมลูก โอ้ยขึ้นมาข้างบนแล้วคนอื่นเขาต้องลงหนีหมดเลยเหรอลูก นี่ไม่สนใจใครเอ้าตกใจเหรอลูก โอ้ลูกกำลังดูดผ้าเหรอครับอ๋อแม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ โอ้ ลูกกำลังดูดผ้ามีความสุขแม่เสียงดังเหรอครับลูก โอ้แม่ขอโทษครับขอโทษนะครับลูก หนูกำลังดูดผ้า แม่เสียงดังลูกตกใจเหรอครับลูก โอ้หนูตกใจครับแม่โอ้ลูกแม่ตกใจเหรอครับ ไปดูดต่อไปลูกไปดูดต่อนะแม่จะจ่าย FC ดูไงแม่ซักผ้าให้หนูเห็นไหมขาวจั๊วะเลย ซักผ้าให้ลูกขาวจั๊วะเลยตรงนี้น้องกำลังที่น้องกำลังดูดเนี่ยตรงนี้ แม่ซักที่นอนเนี่ยซักที่นอนให้ใหม่หมดเลยตรงนี้ก็ซักใหม่ ซักที่นอนด้วยใช่ไหมลูก ซักที่นอนซักผ้าห่มให้หนูใหม่ครับใช่ไหมครับลูก กำลังดูดผ้าตกใจโชกุนอยู่นี่ โชกุนอยู่นี่ คนนี้เข้ามาแล้วก็ดีด <laughs> เล่นหางตัวเองคนอื่นเขารำคาญก็เลยลงมาข้างล่างเลย รำคาญเหรอลูกเหรอมันจะไปไหนลูกมาไหนหาแม่ครับมาลูกมาขึ้นมาหาแม่ครับลูกมา หาแม่ครับมาหาแม่นะลูกนะ ปูคนเก่งของแม่ครับลูกมาหาแม่ครับมาลูกมา หาแม่ครับลูก ดมมือแม่นะลูกนะ นอนเอ๋นะลูก นอนตรงไหนดี หนูจะนอนตรงไหนดีลูก ลูกจะนอนตรงไหนครับ ปอนแม่เก่งอะลูก มันไม่เก่ง คนเก่งของแม่ ข้าวต้มมากินข้าวแล้ว เก่งของแม่นะลูกนะ จะนอนกับแม่เหรอครับลูก ลูกจะนอนกับแม่เหรอครับ นอนกับแม่นะครับลูกนะ เก่งนะ เขาจะมาหาแม่ จะนอนกับแม่